บักฮุงครับ ชีวิตหลังแต่งงาน บักฮุงปะเฒ่า เอา ครับ
บ้าเหรอ
เดี๋ยวเขาจะพาทัวร์สวน ปะเฒ่านะ
ไม่ได้แล้วอันนี้น่ะ
ฮะ
รับไม่ได้แล้ว
เอามันก็เบิดแล้ว แต่ว่า เบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆหมากมัน อันนี้อันนี้มันหลาย หอยหอยถาด หอยถาดหอยเอียงกับบลูหลาย
แต่มันก็สวย
เบิ่งต้นทุเรียนเพิ่น ต้นทุเรียน
อ๋อถือเอา
อ่า เอาหมากนี่ก็สุกแล้ว นี่ครับ อันนี้ต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียน เอา
อ
หน้านะครับหน้าสดนะครับ
ืม ดีตัวเองต้นนี้ล่ะ
อย่างเดียว เบิ่งทุเรียนก่อน ทุเรียนนะครับปลูกธรรมชาติมันครับกิ่งมันกับบ่ตัดบ่ยัง บ่ได้รู้วิธีแนะนำเลยเด้อครับแต่ว่าเป็นหมากแล้ว นี่ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหมากครับกำลังเป็นดอกเป็นหยังอีก แต่ว่าบ่รู้วิธีจัดการครับเพิ่นก็ปลูกแบบธรรมชาติพุ่นสูงๆมันก็มีอีกครับ เอาบักฮุงลงให้เพิ่นก่อน กรีดยางเพิ่งมาครับเดี๋ยวเรา เอาบักฮุงมาไว้ถ้ากินสุกแล้วก็ไปตัดออกไปตัดหญ้าอีกคนนำกดครับเดี๋ยว อัปเดตชีวิตเรื่อยๆครับ ไปใช่ล่ะ เอา มาหับไหม ต้นทุเรียนก็มีประมาณจักต้นวะ สามสิบสี่สิบได้จะต้องเนาะต้นทุเรียนเนาะ นี่ก็ต้นมะเงาะ ต้นมะเงาะสามต้นนี้ได้กินหมากแล้ว ต้นมะพร้าวนี่เอา
เฮ้ยดอกแวะอะ
เอานี่อีกหมากเดียวนั่นเนี่ย
กี่ไปไปเอามาให้ไหม
อืม พาบักฮุงกับเป็นเนาะครับเนาะ พี่น้อง ไม่ต้องกรีดมันเด้อเอาของสันละ
อิหยัง
นี่ก็ต้นมะเงาะ ต้นใหญ่มาก อันนี้คอกหนูครับของปะเฒ่าเพิ่น เห็นหนูบ่ล่ะ เอ้า หนูเนาะเสียละหนูโอ้บ่มี อยู่ข้างในบ่ครับ ทุเรียน อันนี้ต้นยังก็หมักไฟบ่ ต้นหมักไฟครับ ยางดก ปลูกยางกระติดครับดินให้เจ้าดี กล้วยอันนี้กล้วย กล้วยหยังกับบลู กล้วยหอมบ่ กล้วยหอมครับ เยอะแยะปลูกอะไรก็ได้ ทางนี้กับทุเรียนอีกแล้ว อันนั้นมะพร้าวน้ำหอมครับมะพร้าวน้ำหอมมัน บักฮุ้งนี่หลายคักมันบักฮุ้งนี่แหละ หูครับ กับทุเรียน ยังบ่เนาะต้นนี้ เออเออได้เวลาแล้วบ่เฮา จักหน่อยบ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลายางครับบัดทีนี้หยอดน้ำกรดแล้วก็ตัดหญ้า นี่ วัดปลายางแล้วครับนี่คือยาง กรีดไปวังเสานี่ครับ มือใหม่ครับต้องกรีดน้ำมือเสามันบ่เห็นหู นี่วัดป่าบรรยากาศดีครับทางนี้ มีคลองไส้ไก่ด้วย จุดเพื่อนั่นเด้อ
ไม่ใช่กิน
หันมาทีไรกับกรีดเอา <laughs> ยังไม่อยากได้เด้อ อันนี้ของไส้ไก่นะครับ เคยปล่อยป่าอยู่แต่ว่าบ่ยั่งเพิ่นว่าคนเอาไปกินเบิด เราก็จะหยอดน้ำกรดนะครับพอฝ่ามันขึ้นมาเขาก็ต้อง วิ่งหยอดน้ำกรด ทางนี้หอยอันนี้หลายๆครับนี่กินบ่ได้ซื้อดอกนี่ ไป หยอดน้ำกรดแล้วก็จะตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวหม่องท่องเที่ยวหลายครับเปรพันไปผ่านมาทางเมืองเลยเอราวัณ แวะได้ กินน้ำกินท่าได้ เอายังไหลอยู่ตัวนี้
ก็บอกว่ามันไหลอยู่
ไหลยังบ่ไหลเท่าไหร่วะ ยังไหลอยู่วะ หยอดน้ำกรดนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปอันนี้เพิ่งแกะออกเมื่อเช้านี่ครับ กดให้จม นี่คือบ่
กว่าจะได้แต่ละต้น ว่ามันอ่าวเฮ้ย
คือบ่
คือ
โอ้นี่ยังไหลอยู่บ่ว่าปล่อยอันนี้สาธิตซื่อๆครับถ้าว่างๆเอาปลามาปล่อยเพิ่นว่า เอาละ ตัดเสีย ขากลับเป็นผักตัดหญ้าตัดหญ้าบ่ เนี่ย มันยังไหลอยู่บ่ แล้วก็หย่อนลงไป ฝนจะมาไป
บออย่าเฝ้ายอด
เอาเสร็จ เสร็จเรียบร้อยครับ สามมีดบอกเขาเอาเอิญ เกือบเต็ม บ่ายโมงพอดี ประมาณแต่จังโมงปะ นี่ออกหน่อยปะเนี่ย เอ้า อันนี้คือทะละหยด นี่ ไปแล้วครับกลับบ้าน ไปเจอกันคลิปหน้าครับเฮ็ดอีหยังกัน
ทำไม่ได้
ไปละกลับแล้ววัน แดดเมื่อเด้อ